เจ้าสบายดีพี่น้องสบายดี มื้อนี้เฮาสิพามาเบิ่งตลาดใหม่รุ่งเรืองเนาะ ในเฮาสิพาเข้าไปเบิ่งข้างในเนาะพี่น้อง นี่ฮ้านเพิ่นนี่ก็ขายข้าว มีเบิดคุอันคุแนวเนาะ
อ๋องาม
ข้าวงามๆพุ่น
ถ่ายใกล้ๆโอ้เดี๋ยว
พุ่น งามงามข้าวเจ้าข้าวเหนียวพี่น้อง ข้าวก่ำเพิ่นก็มีเนาะ ทางตลาดใหม่รุ่งเรืองเฮา เดี๋ยวเฮาสิพาเข้าไปเบิ่งทางในเด้อเนาะ นี่ก็เป็นฮ้านของ นางเองเนาะ ทางนี้ก็ได้ขายเส้น ขายเบิดคุอันคุแนวเป็นเครื่องแห้ง อยู่นี่ก็ขายหมากขายพลูพี่น้อง ใส่ได้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมได้หลายเนาะ
ได้ไปเลยบ่นะ
ทางนี้ก็ฮ้านขายเครื่องย่อย ไปเฮาสิเข้าไปเบิ่งเครื่องสดเนาะทางนั้นเนาะ มีกบมีปลา พี่น้อง ก็ได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะพี่น้อง ทางตลาดใหม่รุ่งเรือง ตลาดบ้านโพนทองเนาะ เป็นของสดผักสดสด ผักใหม่ๆเนาะพี่น้อง มีบักถั่วบักแตง ปลาใหม่ๆเนาะพี่น้องเอ้ย ให้ได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะ กบ พี่น้อง กบกบพี่น้องเอ้ย มีหลายอันหลายแนวเนาะพี่น้องเนาะ เป็นของสดเบื้อง ให้ได้เบิ่งได้เห็นนำกันเนาะ ทางนี้เพิ่นขายปลาเนาะพี่น้อง เจใหญ่เนาะทางนี้เนาะ เจใหญ่เจใหญ่ ก็นอน พูนทางนั้นก็นอนพี่น้องเอ้ย บักอื้อมันพี่น้องโอ้ยบักอื้อมันพุ่น
แซ่บแซ่บอร่อยอร่อย
พี่น้องพี่น้อง มันคักมันคักผุนคนแห้งมัน <laughs>
โอ้ยคนแห้งมันแห้ง ตีโท แห้งขาวแห้งมัน
มีกบ กบเนาะนี่เนาะกบบ้านเฮาเด้อนี่เด้อ
แม่นสามสิบสามสิบอันหนึ่ง
หนัง
อันละครึ่งโลได้สองอันโลหนึ่ง เอาเว้ยมาใส่
ตัวนี้เพิ่นคั่วเนาะ
จะเอาบ่เอา
กบคั่วแล้วตัวนี้
ตายบ่จังคั่ว บ่บ่เป็นไหน บ่ เฮ็ดเป็นเป็นเป็นได้อะ
ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ส้มนำกันเนาะ
สิบห้าโลนึงได้หั่น
โอ้ยแม่ค้าแม่ค้าแม่ค้า
ดีนี่ดิอันนั้นมันหนังมันอยู่ คั่วค่ะ คั่วค่ะคั่วแน่
กบกบสดสดเลย นี่ก็โซนปลาสดสดพี่น้องเอ้ย เฮาสิมาถ่ายพี่น้องได้เห็นได้ส้มได้เบิ่งนำกัน ใหม่ๆสดๆเด้อทาง
โอ้เฮ็ดอีกแล้ว
เจ๊ใหญ่เจ๊ใหญ่ทางนี้ก็ดี เข้าเด้อพี่น้อง อาหารบ้านเฮาเนาะนี่เนาะ นี่ปลาดุกก็มี ปลาดุกบ้านเฮาเด้อนี่เด้อ นี่กบ กระปูพี่น้องพี่น้องกระปู งามงาม แต่เฮาก็สิมาทางหลังเนาะบัดนี้เนาะ เฮาสิพามาพี่น้องมาเบิ่งมาชมเนาะ ตลาดใหม่รุ่งเรืองเด้อนี่เด้อตลาดใหม่เด้อ ทางนี้เพิ่นก็ได้ขายหมูเนาะ ขายซี้นหมู ทางนี้ขายงัวซี้นงัวเนาะพี่น้อง มาเบิ่งมาชมนำกันเด้อโซนนี้ขายบักไม้เนาะพี่น้องเนาะ แม่ค้าก็งามงามพี่น้อง แม่ค้าก็หวานหวานซ้ำพุ่นโอ้ยขายดีดี ทางนี้เป็นโซนใหม่เนาะพี่น้อง ให้ได้เบิ่งได้ชมนำกันเด้อ ทางนี้มันขายบักไม้เนาะพี่น้องเนาะ ทางนี้มันขายข้าวจี่ ซี้น นี่แม่ค้าขายน้ำเนาะนี่เนาะ ขายอ้อยหวานๆ มันหวานแซ่บๆเลย ทางนี้มันขายบักทุเรียน ใหม่ๆสดๆ ถ่ายพี่น้องได้เบิ่งได้ชม โอ้ยแม่ค้าขายกระปุ่นพุ่น อวยมานี่แน่ล่ะเอ้ย ขายกระปุ่นเบิดจักโลละมื้อนี้
สาวโล
โอ้ยคือได้ คือขายได้น้อยแท้ ข้าวงามดีเนาะ เด้อ
ของข่อยบ่ ของข่อยบ่ทัน
ก็ได้เบิ่งเบิดควานคูแนวแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
ของเราอะบ่ทันเอาลงแล้วความถ่าย
ทางนี้ออกมาก็เป็นหน้าตลาดของเพิ่น หน้าตลาดใหม่รุ่งเรืองเนาะพี่น้อง บรรยากาศยามแลง คนก็มาหลายหลาย เข้าแล้วเข้าแล้ว ก็ได้มาเบิ่งมาชมนำกัน หน้าตลาดใหม่รุ่งเรืองเนาะพี่น้องเนาะ เด้อพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิได้หยุดคลิปเพียงเท่านี้เนาะ มื้อหน้าเฮาก็สิมาเฮ็ดใหม่